ข้อแรกเขาบอกว่า ปล่อยเขาอะคำว่าปล่อยเขา มันเป็นศิลปะแห่งการมีอิสระอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราพยายามหยุดควบคุมคนอื่น แล้วก็หันมารับผิดชอบความรู้สึกความคิด แล้วก็การกระทำของตัวเองอะมันเป็นการเรียกคืนพลังชีวิต แล้วก็อิสรภาพของเรากลับคืนมานะครับ ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆว่า ถ้าเราปล่อยให้คนอื่น คือปล่อยเขา ปล่อยเขาในที่นี้ก็บริบทเหมือนช่างแม่ง ช่างมัน ช่างเขาเถอะ อะไรประมาณนั้นนะ ก็คืออย่าพยายามควบคุมคนอื่น แล้วก็หันมารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง รับผิดชอบความคิดตัวเอง การกระทำของตัวเอง การการทำพวกนี้มันเป็นเหมือนการเรียกคืนพลังชีวิตของเรา แล้วก็ได้รับอิสรภาพกลับมา เพราะว่าถ้าเราไม่ต้องใช้เวลาไปกับการควบคุมคนอื่นน่ะ เราก็จะมีเวลาในการอยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับชีวิตตัวเอง อยู่กับความคิดตัวเอง อยู่กับเป้าหมายของตัวเอง อยู่กับการกระทำของตัวเองนะครับ ก็ทำได้ ข้อนี้ผมคิดว่าทำได้ ง่ายก็ง่าย แต่ว่ายากก็ยากนะครับ